นี่คือการเจาะลึกสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเริ่มต้นจากเสียงสะท้อนหนึ่งที่น่าตกใจมากนะ เป็นข้อความจากบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ ที่บอกสั้นๆว่าสถานการณ์จริงน่ากลัวและหนักหนากว่าที่เห็นในข่าว
แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็บอกอะไรได้เยอะเลย มันบอกเราว่าภาพที่เราเห็นตามสื่อต่างๆ เนี่ย บางทีอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของปัญหาทั้งหมด
ใช่เลย การพูดคุยของเราครั้งนี้ก็เลยจะไม่ได้มองแค่ว่าฝนตกหนัก แต่เราจะพยายามขุดลงไปให้ลึกถึงรากของปัญหาจริงๆ
เราจะมองผ่านหลายมุมมากเลย ทั้งจากประสบการณ์ตรงของคนในพื้นที่เลย บทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม
ไปจนถึงบทวิจารณ์ทางการเมือง เพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมภัยพิบัติครั้งนี้มันถึงได้รุนแรงขนาดนี้ แล้วมันกำลังสะท้อนปัญหาอะไรที่ใหญ่กว่านั้นกันแน่
งั้นเราเริ่มกันที่เสียงจากพื้นที่ก่อนเลยดีไหม
ดีเลย เริ่มจากจุดที่เล็กที่สุด แต่ก็เจ็บปวดที่สุด คือเสียงจากคนในพื้นที่เอง มีข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ คณินคนึงวณิชกุล ที่ทำให้เห็นภาพชัดมาก ว่าคนหาดใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เชื่อการเตือนภัยภาพรวมจากกรมอุตุ เท่ากับสิ่งที่เขาคุ้นเคยมาทั้งชีวิต
ก็คือระบบธงสีของเทศบาล
ใช่เลย ระบบธงเนี่ยแหละ
ซึ่งประเด็นนี้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดเลยนะ คือความเชื่อมั่นในระบบท้องถิ่นที่มันสั่งสมมานานมาก พอส่วนกลางเริ่มส่งสัญญาณเตือนมาแล้ว แต่ทางเทศบาลยังยืนยันว่าเป็นธงเขียว และที่ซ้ำเติมให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีก คือการสื่อสารที่ผิดพลาดซ้ำสองในระลอกถัดมา คือพอน้ำระลอกแรกเริ่มลดลงในวันอาทิตย์ เทศบาลกลับประกาศว่าเป็นแค่น้ำหลากรอระบาย
อ๋อ แล้วก็บอกด้วยว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างก็เป็นปกติ
ใช่เลย ทั้งทั้งที่แบบจำลองสภาพอากาศทุกสำนักบอกตรงกันเลยนะว่า พายุฝนลูกที่ใหญ่กว่าเดิมกำลังจะเข้ามา
ผลลัพธ์ก็คือหายนะซ้ำซ้อนเลย คนที่เพิ่งจะเริ่มทำความสะอาดบ้านไปบ้างแล้ว กลับต้องเจอกับมวลน้ำระลอกสองที่ทะลักเข้ามาสูงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมด้วย
จนหลายคนติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ทัน ระบบสื่อสารก็ล่ม ไฟฟ้าก็ดับ
กลายเป็นวิกฤตที่ควบคุมไม่ได้โดยสมบูรณ์
มันคือตัวอย่างของความล้มเหลวในการสื่อสารภาวะวิกฤตที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ การให้ข้อมูลที่เหมือนเป็นการปลอบใจ หรือให้ความหวังลมๆแล้งๆ แทนที่จะบอกความจริงที่มันอาจจะโหดร้าย มันนำไปสู่ความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้เลย ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินนะ แต่คือชีวิตและคนปลอดภัยของผู้คน
คาบความโกลาหลในพื้นที่มันน่ากลัวจริงๆ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาว่าทำไมมันถึงรุนแรงได้ขนาดนี้ ซึ่งบทวิเคราะห์ของดอกเตอร์สนธิคชวัฒน์ให้คำตอบที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องฝนตกหนักอย่างเดียว แต่มันมาจากสามปัจจัยที่มาเจอกันพอดี
ปัจจัยแรกก็คือเรื่องภูมิประเทศ ซึ่งอันนี้เป็นข้อจำกัดทางธรรมชาติที่เราพอจะรู้อยู่แล้ว หาดใหญ่มีลักษณะเป็นเหมือนแอ่งกระทะ น้ำจากรอบทิศทางก็จะไหลมารวมกันที่คลองอุตภเปาก่อนจะหาทางลงสู่ทะเลสาบสงขลา
ก็คือตั้งอยู่ในจุดเสี่ยงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ถูกต้อง และปัจจัยที่สองก็มาซ้ำเติมเข้าไปอีก
ก็คือเรื่องสภาวะอากาศ
ใช่ สภาวะอากาศที่มันสุดขั้วมากจริง ๆ ข้อมูลระบุว่านี่คือปริมาณฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ สามร้อย ปีเลยนะ
สามร้อย ปี
เป็นผลจากปรากฏการณ์ลานีญาบวกกับร่องมรสุมที่พาดผ่านพอดีเป๊ะ บางพื้นที่อย่างเขาคอหงส์มีฝนตกสะสมวันเดียวถึง สามร้อย มิลลิเมตร
โอ้โห
นี่คือมวลน้ำปริมาณมหาศาลที่ไหลบ่าลงมาพร้อมกันในเวลาสั้น
แค่สองปัจจัยแรกที่เป็นเรื่องธรรมชาติรวมกัน ก็น่าจะหนักหนาสาหัสแล้วนะ แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่ได้มา ดูเหมือนว่าปัจจัยที่ สาม นี่แหละ ปัจจัยที่เกิดจากมนุษย์เราเองนี่แหละ คือตัวที่เปลี่ยนจากภัยพิบัติให้กลายเป็นหายนะ
ถูกต้องเลย ดรสนธิใช้คำว่า การบริหารจัดการที่สอบตกยกแผง ซึ่งมันเริ่มมาจากปัญหาคลาสสิกของระบบราชการไทยเลย คือการไม่มีผู้บัญชาการตัวจริง หรือ Single Command
อ๋อ
เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวกับน้ำเต็มไปหมดเลย สทนช กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ ปภ ผู้ว่า แต่พอถึงเวลาวิกฤตจริง ๆ คำสั่งมันซ้อนทับกัน มันขัดแย้งกันระหว่างส่วนกลางกับจังหวัด ไม่มีใครมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการตัดสินใจ
ซึ่งประเด็นนี้มันไปสอดคล้องกับบทความเลิกโทษฟ้าฝน ที่ชี้ไปที่ปัญหาการพัฒนาเมืองแบบไม่ลืมหูลืมตา เขาใช้คำแรงมากนะ เขาบอกว่าเรากำลังสร้างเมืองขวางทางเดินของธรรมชาติ
ใช่เลย
ด้วยการถมที่ลุ่ม ซึ่งเคยเป็นพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาติ ไปสร้างหมู่บ้านจัดสรร สร้างนิคมอุตสาหกรรม
น้ำมาในปริมาณมหาศาล มันเลยไม่มีที่ไป จากที่เคยหลากลงทุ่ง มันก็เปลี่ยนทิศมาหลากเข้าบ้านคนแทน
แล้วมันก็ไหลแรงขึ้นด้วย
ใช่ เพราะไม่มีป่าไม้ช่วยชะลอ และก็ขังนานขึ้น เพราะทางออกสู่ทะเลก็ถูกบีบให้แคบลงด้วยสิ่งปลูกสร้างต่าง
ในบทความเดียวกันยังชี้อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก คือโครงสร้างพื้นฐานที่ล้าสมัยจนกลายเป็นอุปสรรคซะเอง บอกว่าถนนหลายสายที่สร้างขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นเขื่อนกั้นทางน้ำไปโดยไม่ตั้งใจ
ๆ อ๋อ เพราะระบบวางท่อระบายน้ำมันเล็กเกินไป
ใช่เลย มันรับน้ำไม่ไหว
ซึ่งอันนี้มันเป็นผลโดยตรงจากวัฒนธรรมการทำงานแบบต่างคนต่างทำของระบบราชการเลยนะ กรมทางหลวงก็สร้างถนน กรมชลก็ดูแลคลอง ท้องถิ่นก็ดูแลท่อระบายน้ำ แต่ไม่มีใครคุยกันเพื่อวางแผนภาพรวม
ผลลัพธ์ก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่ทำงานขัดแย้งกันเอง
ทั้งหมดนี้มันเลยตอกย้ำข้อสรุปที่ว่านี่ไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือความล้มเหลวเชิงโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมากับมือ
พอระบบมันล้มเหลวแบบนี้ ตั้งแต่การเตือนภัยไปจนถึงการวางผังเมือง สุดท้ายความคาดหวังทั้งหมดก็ไปตกอยู่ที่การรับมือเฉพาะหน้าของรัฐบาล ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกจุดที่ถูกวิจารณ์หนักมากเหมือนกัน
ใช่ ทั้งจากบทวิเคราะห์ทางการเมืองแล้วก็จดหมายเปิดผนึกของประชาชนเลยนะ มองตรงกันว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลมันล่าช้า แล้วก็เป็นการทำงานแบบปะผุ คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ ขาดแผนการที่เป็นระบบ
โดยเฉพาะภาพการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีที่ถูกมองว่าเน้นภาพไม่เน้นผลสัมฤทธิ์อย่างภาพที่ไปยืนทำอาหารแจกจ่าย ซึ่งในแง่การประชาสัมพันธ์อาจจะดูดี แต่ในสถานการณ์ที่คนกำลังติดอยู่ในบ้าน รอความช่วยเหลือด่วนๆ มันก็เลยเกิดคำถามว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในตอนนั้นจริง ๆ หรือ
และนี่ก็คือผลที่ตามมาโดยตรงของการขาด Single Command ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ เพราะไม่มีคนสั่งการเบ็ดเสร็จ การช่วยเหลือมันก็เลยสเปะสปะ กลายเป็นทำงานแบบปะผุ อย่างที่บทวิเคราะห์ว่าไว้ ถ้าเราไปดูข้อเรียกร้องจริง ๆ จากจดหมายเปิดผนึกของประชาชนนะ จะเห็นเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการมันคนละเรื่องกับภาพที่ออกมาเลย
แล้วเขาต้องการอะไรกันแน่
เขาไม่ได้ต้องการภาพสวยๆ แต่ต้องการสิ่งที่จับต้องได้ และช่วยชีวิตได้จริง เช่น แผนอพยพฉุกเฉินที่ชัดเจน และมีการซักซ้อมมาแล้ว การระดมกำลังเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ที่ถูกตัดขาดโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องรอให้มีคนร้องขอ
แล้วก็เรื่องข้อมูล
ใช่ ประเด็นสำคัญที่สุดคือ ศูนย์ข้อมูลกลางแบบเรียลไทม์เพื่อให้ประชาชนรู้ว่า ตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไง เส้นทางไหนยังใช้ได้ พื้นที่ไหนปลอดภัย ไม่ต้องมานั่งเดาเอาเอง ท่ามกลางความเป็นความตาย
การขาดข้อมูลที่เชื่อถือได้แบบทันทีทันใดนี่คือฝันร้ายที่สุดในภาวะวิกฤตเลยนะ มันสร้างความสับสน ความกลัวมหาศาล
แน่นอน และในมุมการเมือง วิกฤตครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นบาดแผลใหญ่ของรัฐบาลไป บทวิเคราะห์ชี้ว่ามันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อคะแนนนิยมและความเชื่อมั่นในการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ยิ่งรัฐบาลชุดนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่มีความไม่แน่นอนสูงอยู่แล้วด้วย
ใช่ ความสามารถในการจัดการวิกฤตจึงเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญมาก ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดูเหมือนจะสอบไม่ผ่านในสายตาประชาชน
ประเด็นมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะ จากเรื่องระบบเตือนภัยไปสู่การวางผังเมือง การบริหารราชการ แต่มีมุมมองหนึ่งที่ดึงทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วยกระดับไปอีกขั้นเลย คือมุมมองของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่บอกว่านี่ไม่ใช่อาการของปัญหาน้ำท่วม แต่เป็นอาการของรัฐล้มเหลว โอ้โหคำนี้แรงมาก
เป็นการยกระดับประเด็นที่ชวนให้ขบคิดอย่างยิ่งเลย เขามองว่าปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่หาดใหญ่ มันไม่ใช่ปัญหาเดี่ยวๆ แต่มันเป็นเพียงหนึ่งในอาการของโรคร้ายที่ใหญ่กว่านั้น เป็นอาการของระบบที่มันผุพังจากข้างใน ซึ่งรวมไปถึงปัญหาการซื้อขายตำแหน่งในวงราชการ
การเมืองที่ไร้อุดมการณ์
ใช่ ที่มุ่งแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า และองค์กรอิสระที่อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่ควรจะเป็น
เดี๋ยว ข้อมูลจากคุณชูวิทย์บอกว่าเราใช้งบประมาณเพื่อบูรณาการจัดการน้ำไปเป็นล้านล้านบาทตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา แต่ผลลัพธ์สุดท้ายที่คนหาดใหญ่ได้รับตอนน้ำท่วมคือถุงยังชีพอย่างนั้นหรือ
นั่นแหละ
มันเหมือนเอาเงินไปเททิ้งในระบบที่รั่วไหล เงินทั้งหมดนั้นมันหายไปไหน
นั่นคือคำถามสำคัญที่เขาพยายามจะชี้ให้เห็น มันคือความย้อนแย้งที่น่าเจ็บปวด และมันเชื่อมโยงกับการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐบาลที่มักจะเน้นการแก้ปัญหาระยะสั้น หรือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่เห็นผลเร็ว
แต่กลับละเลยการลงทุนวางแผนระยะยาวเพื่อป้องกันภัยพิบัติอย่างจริงจัง
ถูกต้อง พอเกิดวิกฤตขึ้นมาจริง ๆ ก็เลยทำอะไรไม่ถูก ได้แต่รอให้สถานการณ์คลี่คลายไปเอง แล้วก็แจกถุงยังชีพ
มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันจริง ๆ จัง ๆ เลยนะว่า วิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้ มันเป็นแค่ความผิดพลาดในการบริหารจัดการเฉพาะหน้า หรือว่ามันคือภาพสะท้อนของปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในระบบราชการและการเมืองไทยมาอย่างยาวนาน
ใช่ มันเป็นคำถามที่ใหญ่และท้าทายมาก เพราะถ้าคำตอบคืออย่างหลัง การเปลี่ยนแค่ตัวบุคคล หรือเพิ่มงบประมาณเข้าไป อาจจะไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงอีกต่อไป
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมา มันเห็นภาพชัดเจนเลยว่า วิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้คือบทพิสูจน์ ว่าภัยธรรมชาติได้ถูกขยายความรุนแรงขึ้นหลายเท่าตัว จากความล้มเหลวที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง ทั้งการวางผังเมืองที่ผิดพลาด การทำงานที่แยกส่วนของระบบราชการ และการตอบสนองทางการเมืองที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนัก
แต่ในทุกวิกฤตก็มักจะมีข้อเสนอทางออกตามมาเสมอ ในแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็มีการเสนอแนวทางที่น่าสนใจหลายอย่าง เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะ อย่างแรกที่พูดถึงกันมากเลย คือการจัดตั้ง Single Command หรือศูนย์บัญชาการเดียวที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จจริง
เพื่อแก้ปัญหาความล่าช้าสับสนและการเกี่ยงกันรับผิดชอบ
ๆ ใช่ ให้มีอำนาจสั่งการทุกหน่วยงานได้ในภาวะวิกฤต
นั่นคือการแก้ที่ระบบบัญชาการ แล้วในเชิงโครงสร้างล่ะ มีข้อเสนออะไรบ้าง
มีข้อเสนอให้ทบทวนผังเมืองครั้งใหญ่ เพื่อคืนพื้นที่ให้น้ำ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ เลิกสร้างสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำและกันพื้นที่ลุ่มต่ำไว้เป็นแก้มลิงธรรมชาติเหมือนในอดีต
อ๋อ แล้วก็ยังมีแนวคิดใหม่ๆ อย่างการสร้างแก้มลิงบนภูเขาด้วยใช่ไหม
ใช่เลย หรือก็คือฝายชะลอน้ำขนาดเล็กจำนวนมากบนเขาคอหงส์เพื่อชะลอน้ำตั้งแต่ต้นทาง ก่อนที่มวลน้ำมหาศาลจะไหลรวมกันลงมาที่คลองสายหลัก
และก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเทคโนโลยีการเตือนภัยที่ต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมด
แน่นอน ต้องนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ ทั้งเรดาร์ตรวจจับกลุ่มฝนที่มีความแม่นยำสูงในระดับชุมชน และระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วมแบบเรียลไทม์เพื่อให้ประชาชนเห็นภาพ และเตรียมตัวได้ล่วงหน้าเป็นวัน ไม่ใช่เป็นชั่วโมง
ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่พูดกันตอนเกิดเหตุ แล้วก็ลืมไปเมื่อน้ำลด
มีข้อเสนอหนึ่งจากดรสนธิที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้า นโยบายการจัดการน้ำท่วมหาดใหญ่ ควรจะเป็นตัวชี้วัด
ในการตัดสินใจเลือกผู้สมัครสสของคนในพื้นที่ไปเลย
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่ใหญ่และท้าทายกว่านั้น
ถูกต้อง สิ่งนี้มันจุดประกายคำถามที่ว่า ในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง และคาดเดายากขึ้นทุกวัน หากแม้แต่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำๆ และพอจะคาดการณ์แนวโน้มได้ เรายังไม่สามารถสร้างระบบเพื่อรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นั่นกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความพร้อมของประเทศในการเผชิญหน้ากับวิกฤตอื่น ๆ ที่อาจคาดไม่ถึงในอนาคต
และการเรียกร้องแค่แผนที่ดีขึ้น หรืองบประมาณที่มากขึ้นอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป
แต่บางทีอาจถึงเวลาที่ต้องผ่าตัดโครงสร้างการบริหารจัดการทั้งระบบแล้วหรือยัง นี่คือคำถามที่เราต้องขบคิดกันต่อไป
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส